สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมใน PNR 1996 Racing กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ Land Rover Defender ปี 1990 นะครับ ซึ่งการออกแบบดีไซน์เนี่ย มันก็ใกล้เคียงกับตัว Land Rover ที่เป็นตัวซีรีส์2ซีรีส์3ที่เป็นรุ่นพี่ของมัน แต่ทันสมัยกว่ากันนิดหน่อย โดยเฉพาะรายละเอียดตรงไฟหน้า ไฟเลี้ยว หน้ากระจัง กันชนหน้า ฝากระโปรงหน้า หลังคา กระจกมองข้าง ประตูข้าง ไฟท้าย ยางอะไหล่ห้อยท้ายแบบไว้ตรงกลางถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Land Rover กระจกด้านหลัง 3 ชิ้นก็เช่นกัน ประตูข้าง ล้อยางเป็นแบบ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ไปกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Land Rover Defender นะครับผมปี 1990 คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ